โอ้ยทุกท่านดู โอ้โห ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ต้องเช็คดีๆเลยค่ะนี่ ใช้เวลาเก็บนานนิดหนึ่งเพราะว่าเช็คนะคะ เช็คดอกเห็ดค่ะ หมูเยอะมาก งึดหลาย โอ้โห สวยมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยดูหามีดก่อน สงสัยต้องใช้มีดค่ะ ต้องใช้มีดช่วยนะคะ ปุ่นน่ะ ปั๊วเลยค่ะ ดูนะ สดมากจ้ะ สะอ้อนหลาย อันไหนมันเล็กๆก็ไม่เอานะจ๊ะ เนี่ย ถ้ามันเยอะอย่างเงี้ยจำเป็นที่จะต้องแบบเช็คดูก่อน ทุกใบ นี่ ก่อนที่จะงัดขึ้นมา <laughs> แบบนี้จะให้ทุกท่านดูยากมากเลย เวลาเราเก็บอะเนาะ แต่เรามันก็มีแบบวิธีเก็บหลายๆอย่าง อันไหนเล็กมากก็ไม่เอา อันเล็กอะเขาขึ้นมาไม่ได้เนาะ เพราะว่าโดนดอกอื่นทับอยู่ เก็บใจเย็นๆ <laughs> คัดดอกไปค่ะ อืม เพีย สวยมาก เอามาวางบนฝ่ามือเช็คดูก่อนค่ะ นี่ ดูให้ชัวร์นะคะ เพียชัวร์แล้วนะคะ ใส่ตะกร้าค่ะ อันนี้ก็มีเล็กๆ เราก็เก็บไว้ก่อน แล้วนี่ ไปเอากลุ่มนี้นิดนึง นี่นี่ นี่ค่ะ ดู ดูว่ามันใช่แล้วนะคะ เจ๊ถึงจะเอาไปนะคะ อือหือ ดูค่ะ แต่ว่า นี่ ถ้าเขาขึ้นแบบนี้ขาเขาจะสั้นมากเลยนะคะ เจ๊สังเกตดูเนาะ ที่ ประสบการณ์เก็บมาหลายปีเนาะ เนี่ย แต่ว่าดอกแข็งมากเลย เก็บเร็วไปต้องขอประทานอภัยโทษนะจ๊ะ ถ้าเก็บช้าไปก็ ต้องขออภัยไว้ไว้ในคลิปด้วยนะคะ บางทีก็ไม่ได้รีบก็เก็บช้าๆ เน้นๆ <laughs> วันไหนรีบก็เก็บเร็วๆ นะจ๊ะ <laughs> ดูสวยมากเลยอะ ขาจะยาวขาจะสั้นก็ เก็บได้หมดจ้า โอ้โห ป่าเห็ดน่ะ งึดหลายเนาะ เด็ดขา เด็ดขาไว้อยู่นี่ เด็ดรากเห็ดโคนเห็ดไว้ป๊อดเปิดหมวกเจ้าค่ะ นึกว่ากิ่งไม้เมื่อกี้ เข้าป่าก็จะพูดตลอดเวลา <laughs> คุยกับทุกท่านในคลิป ไปดูต่อค่ะ โอ้โหทุกท่าน เจ๊เห็นตรงนี้เดี๋ยว ไปดูก่อน วันนี้เจ๊เอา ตะกร้ามาใหญ่เลยนะคะ แต่ว่า เจ๊จะไม่เก็บเต็มตะกร้าหรอกค่ะ เพราะว่าตะกร้านี้มันยี่สิบกิโล ถ้าเก็บเยอะเอ่อเห็ดมันก็จะเละอะค่ะ นี่ดู อุ้ยดู จะจำที่ได้หรือเปล่า อันนี้เจ๊จะเก็บเอาไว้ เจ๊จะไม่เก็บไป นี่ เดี๋ยวรออีกสองวันจะมาเยี่ยมเยือนเธอ โอ้โห ดูเป็นแปลงเลยทุกท่าน สวยมากเจ้าค่ะ นี่ เนี่ยถ้าแบบนี้สวยจริงๆจ้ะ สวยมาก ดอกกำลังงามเลยนะจ๊ะนี่ งามเอหลีค่ะ เพีย งามเอหลีด้วยจ้ะ เห็ดขาส้มนี่ เห็ดขาส้มหรือว่าเห็ดทรัตคันตะแรลหรือว่า เอ่อคนไทยเราจะเรียก จนติดปากว่าเห็ดดำนะคะ เห็ดดำกับเห็ดแตรดำมันไม่เหมือนกันนะคะทุกท่าน แต่ว่าปีนี้เจ๊ไม่เจอเห็ดแตรดำเลย นี่ดู ตรงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ ก็โอเคนะ ตรงไหนไม่รู้นี่ ตรงแถวบ้านเจ้อยู่นี่แหละค่ะ โอ้โหทุกท่านเมื่อกี้เจ้ขับรถมา เห็น รถจอดเต็มเลยนะทุกท่านเจ้ไปป่าที่ตั้งใจไปไม่ได้เลยนะ ไปไม่ได้เลยรถจอดเต็มเลยไม่มีที่จอดรถ เลยขับเดามาตรงนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ ตอนแรกอะตั้งใจจะไปป่าที่ ที่เจ้เคยไปประจำอะค่ะ แต่เราก็ต้อง เอ่อแวบมาตรงนี้ค่ะเพราะว่าไม่มีที่จอดรถจริงๆเนาะจริงๆเราก็น่าจะไปได้แหละ จอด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 ข้างๆไว้ ทุกท่านได้ยินเสียงนกไหมคะไม่เหงานะ มีนกเป็นเพื่อนในป่า ถ้าเข้าตอนกลางวันนะมันไม่เป็นไรมัน สัตว์ป่าเขา น่าจะกินอิ่มแล้วแหละแล้วเขานอน แต่ก็มันก็มีบ้างนะคะที่ เขาเดินมากวางป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแบบนี้เจ๊ไม่เก็บนะ มันเล็กเกินไปเจ๊เก็บเอาไว้ ให้เขาโตนิดนึง อีกสองวันมาเก็บได้เลยค่ะ นี่มาแวงมาเก็บตรงนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเก็บได้หรือเปล่าเนาะตรงนี้เนาะ ถ้าแบบ มันฝนตกอะไรเงี้ยก็ ก็ชวดแต่ถ้าเจ๊จะมาเก็บ ฝนตกยังไงเจ๊ก็มาเนาะ <laughs> มาเก็บอยู่ดีแหละค่ะ <laughs> คนชอบเก็บเห็ด ฝนตกยัง ฝนตกก็ยังห้ามเจ้ไม่ได้เลยนะ <laughs> แต่เพียงแต่ว่าเราต้องแบบ รีบไปสระผมอาบน้ำสระผมอะไรเงี้ย โอ้ <laughs> โอ้ยตรงนี้ ขาสั้นมาก ขาสั้นมากเจ้าค่ะ นี่เห็ดหน้าเหมือน เห็ดเหลือง บ่เก็บค่ะ บ่เก็บเด้อมันหน้าเหมือนซื่อๆนี่ โอ้ย เลือกเก็บวันนี้ใจเย็น เพราะว่า ฝรั่งไม่มาด้วยฝรั่งไปเที่ยว ฝรั่งหนีเที่ยวค่ะอู้ทุกท่านดู ตรงนั้นน่ะ ดีดีนะดอกงามเลยแต่ว่ามันยังเล็กอยู่เจ๊จะเก็บเอาไว้เนาะ อุ้ยทุกท่านอยู่ตรงนู้นด้วยนู่น นู่นเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะไปกันค่ะโอ้โห เป็นแปลงเลยค่ะตรงนี้ นี่ อันนี้เก็บไว้ค่ะ ไม่เก็บไปเบิร์ด ไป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 ย้ายที่ย้ายที่จ้ะ ไปเดินเก็บด้วยกันเลยจ้ะทุกท่านนี่ ตรงนี้นะจ๊ะ ป๊าด ป๊าดเตโถ คือที่เจ๊หยุดไม่ใช่อะไรนะคะ จะนั่งเก็บยังไง <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บยังไงดี โอ้ยทำไมมันเละอ่ะ ดอกเละเพื่อนๆ พูดน่ะ จริงๆถ้าได้ขาเขาแบบลึกๆนะ มันจะสวยงามอลังการ เปี่ย งาม นี่มีสัตว์ป่ามากัดเอาแต่ดอก เอาแต่ดอกไปเงือดไหล สงสัยต้นเขาจะ ถอนยากมั้ง <laughs> คุย <laughs> คุยเรื่องสัตว์ป่า งึดหลาย <laughs> บ่มีความพยายามติ <laughs> พูดเรื่องสัตว์ป่าว่าไม่มีความพยายามเก็บดอกเห็ดได้ได้สวยงาม <laughs> เก็บแต่ดอกไป <laughs> โอ้ย โอ้ดูขา ขาเห็ดเจ้าค่ะ ดู โอ้โห โอ้ยนู่นหลุด เอาไปด้วยจ้ะ เอา มันคือเก็บยากแท้อยู่นี่ไหม ดูขานะ นี่ พยายามตัดขาไว้ที่นี่แหละค่ะจะได้มีแบบ มี เห็ดให้เก็บตลอดเนาะดู เจ๊ก็จะเก็บรากไว้แล้วก็ เอ่อขาเห็ด <laughs> รากขาเห็ดโคนเห็ด นี่เอานี้ไว้ทิ้งไว้นี่แหละค่ะ ยังเก็บไม่หมดนะคะเก็บแต่ดอก ที่ว่ามันพอเก็บได้จริงๆอะค่ะ ไปต่อกันค่ะ นกเสียงดังมาก ประปรายจ้ะ แบบนี้เก็บเอาไว้ก่อนค่ะให้เขาโต ดังปึ๊ดดังปึ๊ดเลย เคลื่อนที่จ้า เนี่ยเขาก็ยังโตไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เห็ดเนี่ย ที่เจ๊เก็บไปเมื่อวานเนี่ยหมดแล้วจ้ะ เอาไปให้พี่ชายเขาหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะ เอ่อ มาเก็บเอาไว้กินเอง เมื่อวานเนี่ยเจ๊เอาไปให้ <laughs> พี่ชายเขา ฝรั่งเขาเห็นมันมีแต่ดอกสวยๆเขาก็อยากได้เองเนาะ เจ๊ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเก็บให้ เดี๋ยวมาเก็บให้อีก <laughs> เธอเอาไปทำอ่า ที่นี่เขาเรียกสตูปนิ่งอะค่ะ เอาไปทำ เอ่อเขาเรียกอะไรเนาะ ซอสหน้าขนมปังอะค่ะ ใส่อร่อยเลยนะคะ ทุกท่านตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้าถ้าเจ๊มีโอกาสเจ๊จะ เอ่อให้ฝรั่งทำให้ดูเนาะโอ้ทุกท่าน นู่น นู่นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันค่ะ นู่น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 ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เจอแล้วจ้า นี่ โอ้โห โอ้อันนี้แต่ดอกเริ่มใหญ่ละ เนี่ยเจ๊บอกแล้วว่า เห็ดเนี่ยมันโตเร็ว โตเร็วมากๆค่ะ มีรถวิ่งไปวิ่งมา <laughs> เอ่อ รถคนแก่ เจ๊ดูอยู่เมื่อกี้ ไม่รู้เขาวิ่งมาทำไมเนาะ วิ่งไปก็วิ่งมา